สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอาหารเย็นนะครับ ไม่ทราบว่าทุกท่านเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ทั้งๆที่ไม่ได้กินอะไรมันมันเลย แต่หลังอาหารเย็นกลับรู้สึกท้องอืดอาหารไม่ย่อย ตอนกลางคืนก็พลิกตัวไปมานอนไม่หลับ ต่อให้นอนหลับไปแล้วก็ฝันเยอะ พอตื่นเช้ามาก็รู้สึกร่างกายหนักอึงมึนหัวไม่สดชื่นไปทั้งวัน หากคุณมีอาการเหล่านี้โปรดระวังให้ดีนะครับ ปัญหาอาจไม่ได้เกิดจากโรคร้ายแรงอะไรในร่างกายของคุณ แต่อาจมาจากอาหารเย็นที่คุณกินอยู่ทุกวัน หลายคนไม่รู้ว่าอาหารเย็นที่ผิดพลาดหนึ่งมื้อนั้น มีพลังทำลายล้างสุขภาพมากกว่าที่คุณจินตนาการไว้มาก มันเปรียบเสมือนจอมโจรขโมยพลังหยาง ที่กำลังค่อยๆสูบพลังงานในร่างกายของคุณ ทำร้ายม้ามและกระเพาะอาหารของคุณ สร้างความชื้นในร่างกาย และท้ายที่สุดก็ขโมยการนอนหลับและสุขภาพในระยะยาวของคุณไปที่สำคัญไปกว่านั้นนักอาพลังหยางเหล่านี้หลายอย่างปลอมตัวมาอย่างแนบเนียน หรืออาจจะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพหรือพฤติกรรมดูแลสุขภาพในสายตาของคุณด้วยซ้ำในวิดีโอวันนี้เราจะมาเปิดโปงอาหาร วูชนิดที่ไม่ควรปรากฏในมื้อเย็นของคุณมากที่สุด พวกมันเปรียบเสมือนนักอ้าพลังหยางที่กำลังบั่นทอนสุขภาพของคุณอย่างเงียบๆ ผมจะบอกทุกท่านด้วยว่าทำไมพวกมันถึงอันตรายขนาดนี้ และที่สำคัญที่สุดคืออาหารเย็นเพื่อสุขภาพควรจะกินอย่างไร เมื่อคุณรู้แล้ว และยึดมั่นในพฤติกรรมการกินอาหารเย็นที่ถูกต้องไประยะหนึ่ง คุณจะพบว่าอาการป่วยเรื้อรังหลายปีบางอย่างกลับหายไป โดยไม่รู้ตัวก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลัก หากทุกท่านห่วงใยสุขภาพของตัวเอง และคนในครอบครัว โปรดกดปุ่มติดตามด้านล่าง และเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ด้านสุขภาพที่เป็นประโยชน์อีกในอนาคต ที่นี่ที่ช่องเคล็ดลับอายุยืนของเรา เราจะเปิดเผยความจริงด้านสุขภาพที่สื่อกระแสหลัก ไม่ค่อยบอกคุณตรงๆ หากคุณชอบเนื้อหาที่เราแบ่งปัน โปรดพิมพ์เลขหนึ่งในช่องแสดงความคิดเห็น เพื่อเป็นกำลังใจที่อบอุ่นที่สุดในการสร้างสรรค์ผลงานของเราต่อไป และยินดีต้อนรับทุกท่านร่วมแบ่งปันความคิดเห็นและประสบการณ์ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เอาล่ะครับ เรามาเข้าเรื่องของวันนี้กันเลย เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมอาหารเย็นถึงสำคัญขนาดนี้ เราต้องเข้าใจแนวคิดหลักที่สำคัญที่สุดในแพทย์แผนจีนก่อน นั่นก็คือพลังหยางครับ ทุกท่านอย่าเพิ่งคิดว่าคำว่าพลังหยางเป็นเรื่องลี้ลับนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ซับซ้อนเลย ทุกท่านสามารถจินตนาการว่าพลังหยางคือดวงอาทิตย์ดวงน้อยๆในร่างกายของเรา ในตอนกลางวันดวงอาทิตย์น้อยๆดวงนี้จะขึ้นทำให้เรามีเรี่ยวแรงมีพลังงานสามารถวิ่งกระโดดและย่อยอาหารได้ พอถึงตอนกลางคืนดวงอาทิตย์น้อยๆดวงนี้ก็จะตกดินต้องเก็บรวบรวมแสงและความร้อนของมันกลับคืนมาเพื่อให้วัยวะต่างๆในร่างกายของเราได้พักผ่อนซ่อมแซม และชาร์จพลังงานเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันถัดไปนี่คือวิถีชีวิตตามธรรมชาติของร่างกายเราคือตื่นมาทำงานเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นและพักผ่อนเมื่อพระอาทิตย์ตกแต่ถ้าคุณกินอาหารเย็นผิดมันก็เท่ากับว่าในช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์น้อยๆกำลังจะตกดินคุณกลับไปฉีดหญ้ากระตุ้นให้มันอย่างแรงบังคับให้มันทำงานล่วงเวลาจากมุมมองของแพทย์แผนปัจจุบันเรื่องนี้ก็สมเหตุสมผลอย่างยิ่งระบบย่อยอาหารของร่างกายเราก็มีเวลาทำงานของมันพอหลัง หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ แนนเป็นต้นไป อัตราการเผาผลาญในร่างกายของเราจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดปริมาณเอนไซม์ย่อยอาหารในลำไส้และกระเพาะอาหารจะหลั่งออกมาเหลือเพียงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของตอนกลางวันและปริมาณกรดในกระเพาะอาหารที่ทำหน้าที่ย่อยสลายอาหารก็ลดลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เปรียบเสมือนโรงงานที่ตอนกลางวันเปิดเครื่องจักรทำงานเต็มกำลังแต่พอถึงตอนกลางคืนคนงานส่วนใหญ่เลิกงานแล้วสายการผลิตก็ช้าลงเหลือเพียงคนไม่กี่คนที่อยู่เวรถ้าในเวลานี้คุณยังขับรถบรรทุกคันใหญ่ขนวัตถุดิบที่ซับซ้อนมาเต็มคันรถ ซึ่งก็คืออาหารเย็นที่ไม่เหมาะสม แล้วยืนการจะให้โรงงานทำงานหามรุ่งหามค่ำผลจะเป็นอย่างไรครับผลก็คืออาหารไม่ถูกย่อยคั่งค้างอยู่ในกระเพาะอาหารทำให้เกิดอาการท้องอืดกรดไหลย้อนเลออวัยวะอย่างม้ามและกระเพาะอาหารที่ควรจะได้พักผ่อนกลับถูกบังคับให้ทำงานล่วงเวลาในระยะยาวการทำงานของมันก็จะเสื่อมโทรมลงอย่างรุนแรงเมื่อระบบย่อยอาหารทำงานล่วงเวลาทั้งคืนส่วนอื่นๆของร่างกายก็ไม่สามารถได้รับการพักผ่อนและซ่อมแซมอย่างที่ควรจะเป็นโดยเฉพาะสมองและหัวใจของเราดังนั้นในแพทย์แผนจีนจึงกล่าวว่า เมื่อกระเพาะอาหารไม่ส่งการนอนหลับก็ไม่ส่ง ลองคิดดูสิครับในเมื่อกระเพาะอาหารและลำไส้กำลังทำงานอย่างหนักหน่วงสมองของคุณจะนอนหลับอย่างสงบได้อย่างไรนี่คือเหตุผลว่าทำไมอาหารเย็นที่ผิดพลาดหนึ่งมื้อถึงขโมยการนอนหลับของคุณไปโดยตรง มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเคยทำการศึกษาวิจัยติดตามผลเป็นเวลานานถึงสิบหกปี ผลลัพธ์น่าตกใจมากคนที่กินอาหารเย็นดึกเกินไปมีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ และหลอดเลือดสูงกว่าคนปกติถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คนที่กินอาหารเย็นมากเกินไปมีโอกาสเป็นโรคระบบทางเดินอาหารสูงขึ้น สาม สองเท่าและคนที่กินอาหารที่มีฤทธิ์กระตุ้นในตอนกลางคืนคุณภาพการนอนหลับโดยเฉลี่ยจะต่ำมากดังนั้นไม่ว่าจะมองจากทฤษฎีพลังหยางของแพทย์แผนจีนหรือจากจังหวะชีวภาพของแพทย์แผนตะวันตกอาหารมื้อเย็นเป็นมื้อที่เราต้องใส่ใจอย่างถูกต้องการบังคับให้พลังหยางและอวัยวะที่ควรจะได้พักผ่อนลุกขึ้นมาทำงานล่วงเวลาก็คือการเบิกถอนสุขภาพและอายุขัยของเรามาใช้ล่วงหน้านั่นเองแล้วอาหารชนิดไหนกันล่ะที่มักจะบังคับให้พลังหยางของเราทำงานล่วงเวลาในตอนกลางคืนมากที่สุดต่อไปนี้คือหัวใจสำคัญของวันนี้ครับอาหารเย็นห้าชนิดที่ทำร้ายม้าม กระเพาะอาหารและพลังหยางทุกท่านต้องจำให้ดีนะครับชนิดที่หนึ่งอาหารที่ร้อนจัดเกินไป กินตอนร้อนๆนะดื่มตอนร้อนๆสี่ประโยคนี้เราได้ยินมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับโดยเฉพาะเวลาอากาศหนาวๆซุปร้อนๆสักชามหรือกับข้าวร้อนๆ ควันฉุยที่ยกมาเสิร์ฟรู้สึกว่ากินเข้าไปแล้วร่างกายยอบอุ่น สบายตัวเป็นพิเศษแต่เพื่อนๆครับนิสัยที่เราคุ้นเคยกันดีนี้กำลังลอบทำร้ายม้ามกระเพาะอาหารและพังหยางของเราอย่างเงียบๆหลอดอาหารและเยื่อบุกระเพาะอาหารของเรานั้นจริงๆแล้วบอบบางมากอ่อนแอกว่าที่เราคิดไว้เยอะอุณหภูมิสูงสุดที่พวกมันทนได้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ องศาเซลเซียสเท่านั้นแต่ซุปที่เพิ่งยกออกจากเตาหรือกับข้าวที่เพิ่งผัดเสร็จใหม่ๆอุณหภูมิมักจะสูงถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศาเซลเซียสหรืออาจสูงกว่านั้น ลองนึกภาพดูสิครับเวลาเราใช้น้ำร้อนลวกผ้าขี้ริ้วผ้าขี้ริ้วจะหดตัวและสุกในทันทีเช่นเดียวกันการที่คุณกินอาหารที่อุณหภูมิเกิน หกสิบห้า องศาเซลเซียสเข้าไปก็เท่ากับว่าคุณกำลังใช้น้ำร้อนลวกหลอดอาหารและกระเพาะอาหารของตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ครั้งสองครั้งอาจจะไม่รู้สึกอะไรแต่ในระยะยาว เยื่อบุของเราจะถูกลวกซ้ำๆซ่อมแซมตัวเองแล้วก็ถูกลวกอีกซ่อมแซมอีกกระบวนการนี้ไม่เพียงแต่จะสิ้นเปลืองพลังหยางในกระเพาะอาหารทำให้ม้ามและกระเพาะอาหารอ่อนแอแต่ยังเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งหลอดอาหารและมะเร็งกระเพาะอาหารอีกด้วย นี่ไม่ใช่การขู่ให้กลัวเกินจริงนะครับแล้วเราควรทำอย่างไรง่ายมากครับแค่คำเดียวรอกับข้าวที่เพิ่งออกจากกระทะ ข้าวที่เพิ่งตักเสร็จซุปที่เพิ่งทำเสร็จอย่ารีบส่งเข้าปากครับวางมันไว้บนโต๊ะรออย่างใจเย็นสัก สามถึงห้า นาที ใช้ริมฝีปากแตะเบาๆหรือใช้หลังมือสัมผัสอุณหภูมิของชามรู้สึกว่าอุ่นๆไม่ร้อนลวกมือไม่ร้อนลวกปากอุณหภูมินี้แหละครับที่กำลังพอดีประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียสนี่คืออุณหภูมิที่เป็นมิตรต่อม้ามและกระเพาะอาหารของเรามากที่สุดจำไว้นะครับความรักไม่ใช่การ กินตอนร้อนๆแต่ความห่วงใยที่แท้จริงคือกินตอนอุ่นๆครับชนิดที่สองข้าวราดน้ำซุปข้าวราดน้ำซุปเป็นสิ่งที่ชวนให้เข้าใจผิดอย่างมากเพื่อนๆหลายคนโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ฟันไม่ค่อยดีหรือบ้านที่มีเด็กเล็กๆมักจะชอบกินข้าวราดน้ำซุป รู้สึกว่าข้าวถูกน้ำซุปทำให้อ่อนนุ่มกลืนง่ายย่อยง่าย ถ้าคุณคิดแบบนั้นอยู่แล้วก็ผิดถนัดเลยครับข้าวราดน้ำซุปเปรียบได้กับนักอ้าที่แสนอ่อนโยนของกระเพาะอาหารกระบวนการย่อยอาหารของเราจริงๆแล้วเริ่มต้นตั้งแต่ในช่องปากเราใช้ฟันเคี่ยวอาหาร กระบวนการนี้ไม่ใช่แค่การบดอาหารให้ละเอียดแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือมันจะกระตุ้นให้เราหลั่งน้ำลายออกมาจำนวนมากเอนไซม์อะไมเลสในน้ำลายจะเริ่มย่อยสลายอาหารในเบื้องต้นแต่พอเรากินข้าวราดน้ำซุปจะเกิดอะไรขึ้นครับหนึ่งคือการเคี้ยวน้อยลง เพราะข้าวมันลื่นคุณอาจจะเคี้ยวแค่ สองถึงสาม ครั้งแล้วก็กลืนลงไปเลย เมล็ดข้าวที่ยังไม่ได้ถูกเคี้ยวอย่างเต็มที่ก็ตกลงไปในกระเพาะอาหารเป็นก้อนๆสองคือกรดในกระเพาะอาหารถูกเจือจางน้ำซุปจำนวนมากที่เข้าไปพร้อมกับข้าวจะไปเจือจางกรดในกระเพาะอาหารของเราที่มีอยู่น้อยอยู่แล้วทำให้ประสิทธิภาพของกรดลดลงอย่างมากลองคิดดูสิครับทั้งวัตถุดิบก้อนใหญ่ๆที่ยังไม่ได้บดทั้งของเหลวที่ถูกผสมเจือจางนี่สำหรับม้ามและกระเพาะอาหารของเราที่อยากจะเลิกงานตอนกลางคืนแล้วมันคือภาระซ้ำซ้อนปริมาณงานเพิ่มขึ้นมหาศาลในระยะยาวอาหารไม่ย่อยท้องอืดกระเพาะอาหารหย่อน ก็อาจจะมาเยือนได้โดยเฉพาะเพื่อนๆที่มีปัญหากรดเกินหรือแสบร้อนกลางอกอยู่แล้วข้าวราดน้ำซุปจะยิ่งไปกระตุ้นเยื่อบุกระเพาะอาหารที่เสียหายของคุณทำให้อาการกรดไหลย้อนและแสบร้อนกลางอกรุนแรงขึ้นแล้ววิธีที่กินที่ถูกต้องคืออะไรคือการแยกของแห้งกับของเหลวครับกินของแห้งก่อนเช่นกินกับข้าวก่อนแล้วค่อยกินข้าวเคี้ยวช้าๆให้ละเอียดให้ข้าวทุกเม็ดได้รับการเคี้ยวอย่างเต็มที่ พอกินข้าวเสร็จค่อยดื่มซุปอุ่นๆสักถ้วยเล็กๆในปริมาณที่พอเหมาะอย่ากินไปดื่มไปเด็ดขาดและอย่าราดน้ำซุปบนข้าวโดยตรงครับ ชนิดที่สามการกินแตงโมเป็นอาหารเย็นหลายคนโดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่รักสวยรักงามรู้สึกว่าอากาศร้อนเบื่ออาหารเลยไม่กินข้าวดีกว่าแล้วหันไปกินแตงโมแช่เย็นครึ่งลูกใช้ช้อนตักกินทั้งสดชื่นและรู้สึกว่าการกินผลไม้แทนข้าวจะช่วยลดความอ้วนได้ นี่เป็นความเข้าใจผิดอย่างงำหันเลยครับอย่างแรกปริมาณน้ำตาลในแตงโมไม่ได้ต่ำเลยการที่คุณกินแตงโมครึ่งลูกปริมาณแคลอรี่ที่ได้รับอาจจะสูงกว่าการกินข้าวหนึ่งถ้วยเสียอีกที่สำคัญกว่านั้นจากมุมมองของแพทย์แผนจีนแตงโมมีเย็นในตอนกลางวัน พลังหยางในร่างกายของเราเปรียบเสมือนเตาไฟขนาดใหญ่ กินแตงโมเข้าไปหน่อยก็ยังพอจะช่วยปรับสมดุลได้แต่พอถึงตอนกลางคืนพลังหยางในร่างกายของเราต้องถูกเก็บรวบรวมไฟในเตาก็ถูกหรี่ลงแล้วในเวลานี้คุณกลับโยนน้ำแข็งก้อนใหญ่เข้าไปในเตาจะเป็นอย่างไรครับมันจะดับเตาไฟน้อยๆของม้ามและกระเพาะอาหารทันทีนี่เรียกว่าการทำร้ายพลังหยางของม้ามและกระเพาะอาหารจะทำให้เกิดความเย็นและความชื้นจำนวนมากในร่างกายในระยะยาวคนที่กินแตงโมเป็นอาหารเย็นคุณลองสังเกตตัวเองดูสิครับว่ามีอาการเหล่านี้หรือไม่ตอนเช้าตื่นมาหน้าบวมถุงใต้ตาก็บวมเป็นพิเศษอุจจาระมักจะเหนียวติดโถส้วมราดน้ำไม่ค่อยสะอาดพอยื่นลิ้นออกมาดูจะเห็นฝ้าบนลิ้นขาวและหนาเหมือนมีน้ำเคลือบอยู่รู้สึกร่างกายหนักอึ้ง แขนขาอ่อนแรงไม่มีเรี่ยวแรงทั้งหมดนี้คืออาการของภาวะม้ามพร่องและความชื้นสะสมที่เป็นแบบฉบับเลยครับคุณอาจจะน้ำหนักลดลงไปบ้างแต่นั่นคือการแลกมาด้วยสุขภาพของม้ามและกระเพาะอาหารที่เสียไปพลังชีวิตเสียหายอย่างรุนแรงไม่คุ้มค่าอย่างยิ่ง แล้วแตงโมควรกินอย่างไร ควรจะกินในช่วงสายหรือตอนกลางวันตอนนั้นพลังหยางยังแข็งแรงพอจะรับไหวอย่ากินแบบแช่เย็นจัดๆเอาออกมาจากตู้เย็นแล้ววางทิ้งไว้สักพักก่อนค่อยกินควบคุมปริมาณครั้งละ หนึ่งถึงสอง ชิ้นไม่เกินสองร้อยกรัมและห้ามกินแทนข้าวเด็ดขาดครับชนิดที่สี่เนื้อไก่พอเห็นคำว่าเนื้อไก่ หลายคนคงจะสงสัยอีกว่าเนื้อไก่ไม่ใช่โปรตีนคุณภาพดีเหรอไขมันต่ำสารอาหารสูงทำไมถึงกินไม่ได้ล่ะ ถูกต้องครับเนื้อไก่เป็นของดีแต่สำคัญว่าคุณกินเมื่อไหร่การกินเนื้อไก่เป็นอาหารเย็น โดยเฉพาะสำหรับคนที่มีสภาวะร่างกายบางประเภทจะไปบกวนจิตใจได้ง่ายแพทย์แผนจีนเชื่อว่าเนื้อไก่มีฤทธิ์อุ่นร้อนเข้าสู่เส้นลมปานตับมันมีคุณสมบัติพิเศษคือเก่งในการปลุกปั่นลมและไฟในตอนกลางคืนหัวใจและตับของเราควรจะส่งลงเพื่อเตรียมพักผ่อนแต่ในเวลานี้คุณกลับกินเนื้อไก่ที่มีฤทธิ์อุ่นร้อนเข้าไปก็เหมือนกับการเติมฟืนเข้าไปใต้กองไฟของหัวใจและตับที่กำลังจะมอดให้ไฟลุกโชนขึ้นมาใหม่ผลก็คือคุณจะรู้สึกกระสับกระส่าย นอนไม่หลับโดยเฉพาะคนที่มีสภาวะร่างกายแบบหยินพร่องไฟแกร่ง คือปกติจะรู้สึก ร้อนฝ่ามือฝ่าเท้าปากแห้งคอแห้งเหงื่อออกตอนกลางคืนอยู่แล้วการที่คุณกินเนื้อไก่เป็นอาหารเย็นอีกก็เหมือนราดน้ำมันบนกองไฟจะทำให้อาการนอนไม่หลับของคุณยิ่งแย่ลงไปอีกแล้วถ้าอยากกินเนื้อสัตว์ตอนเย็นควรทำอย่างไรพยายามเลี่ยงเนื้อไก่สามารถเลือกโปรตีนที่มีฤทธิ์ส่งหมดกว่าเช่นปลานึ่งกุ้งเต้าหู้อ่อนไข่ตุ๋นเป็นต้นหากอยากกินเนื้อไก่จริงๆต้องใส่ใจกับการจับคู่สามารถจับคู่กับวัตถุดิบที่มีรูเตียนเพื่อปรับสมดุลความร้อนของมันเช่นฟักเขียวเห็ดต่างๆและควรกินให้เร็วขึ้นคือกินให้เสร็จก่อน หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนงให้ห่างจากเวลานอนหน่อยเพื่อให้ร่างกายมีเวลาเพียงพอในการเผาผลาญความร้อนของมันชนิดที่ห้าผลิตภัณฑ์จากขิงขิงตอนกลางคืนเหมือนยาพิษประโยคนี้อาจจะดูเกินจริงไปหน่อยแต่เหตุผลเบื้องหลังนั้นลึกซึ้งมากขิงเป็นเครื่องปรุงที่ขาดไม่ได้ในครัวของเรา และยังเป็นสมุนไพรจีนที่ดีมากชนิดหนึ่งคุณสมบัติของมันคืออุ่นและแห้งหน้าที่หลักของมันคือการกระตุ้นและกระจายพลังหยางของร่างกายช่วงเช้า เจ็ดศูนย์ศูนย์ ถึง เก้าศูนย์ศูนย์ ใน เป็นเวลาของเส้นลมปานกระเพาะอาหาร และเป็นช่วงเวลาที่พลังหยางในหนึ่งวันของเราเริ่มถูกกระตุ้นขึ้นมาการกินขิง สองสาม แผ่น ในเวลานี้ก็ เหมือนกับการช่วยจุดจวดที่กำลังจะทะยานขึ้นฟ้าช่วยให้พลังหยางของเราขึ้นมาได้อย่างราบรื่นทำให้เรามีพลังงานสดชื่นไปทั้งวันแต่พอถึงตอนกลางคืนสถานการณ์กลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงตอนกลางคืนเป็นเวลาที่พลังหยางต้องกลับบ้านต้องเก็บตัวซ่อนเร้นในเวลานี้คุณกลับไปกินขิงหรือดื่มน้ำขิงผสมน้ำตาลทรายแดงร้อนๆ ก็เท่ากับว่าในตอนที่พลังหยางกำลังจะเข้าบ้านนอนคุณกลับเตะมันออกไป ให้มันไปเที่ยวเล่นข้างนอกต่อ การทำแบบนี้ขัดต่อกฎเกณฑ์ทางสรีรวิทยาของร่างกายเราอย่างสิ้นเชิง มันจะไปรบกวนการพักผ่อนของพลังหยาง ทำให้เรารู้สึกตื่นตัว เปลือกสมองตื่นตัวสูง ผลก็คือการนอนไม่หลับนั่นเอง วิธีการใช้ขิงที่ถูกต้องคือ กินตอนเช้าคือทองคำ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือ เจ็ดศูนย์ศูนย์ ถึง เก้าศูนย์ศูนย์ นา หลังเที่ยงไปแล้วควรลดปริมาณลง ใช้เป็นเครื่องปรุงในอาหารเล็กน้อยไม่มีปัญหา แต่อย่าตั้งใจกินเป็นพิเศษ ตอนกลางคืนห้ามกินเด็ดขาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าดื่มชาขิงหรือกินลูกอมขิงก่อนนอน เพราะมันรบกวนการนอนหลับอย่างมาก เอาล่ะครับเพื่อนๆ นักกามื้อเย็นทั้ง ห้า อย่างเงี้ย อาหารที่ร้อนจัดเกินไป ข้าวราดน้ำซุป แตงโม เนื้อไก่ และขิง คุณจำได้กันหมดแล้วหรือยังครับ แค่หลีกเลี่ยงหลุมพรางเหล่านี้ เราก็สำเร็จไปกว่าครึ่งแล้ว ต่อไปผมจะบอกทุกท่านว่าอาหารเย็นที่สมบูรณ์แบบที่ช่วยบำรุงม้าม กระเพาะอาหาร และพลังหยางนั้นควรจะเป็นอย่างไร หลังจากพูดถึงสิ่งที่ไม่ควรกินไปเยอะแล้ว ตอนนี้เรามาพูดถึงสิ่งที่ควรกินกันบ้างดีกว่าครับ จริงๆแล้วอาหารเย็นเพื่อสุขภาพไม่ได้ซับซ้อนเลย แค่ปฏิบัติตามสี่คำนี้ อุ่น นุ่ม จืด น้อย และจำกฎทองต่อไปนี้อีกสักหน่อย คุณก็จะสามารถดูแลม้าม กระเพาะอาหาร และพลังหยางได้อย่างง่ายดาย กฎทองสำหรับอาหารเย็นเพื่อบำรุงพลังหยาง กฎทองข้อที่ หนึ่ง อุณหภูมิต้องพอเหมาะ ข้อนี้เราเน้นไปแล้วก่อนหน้านี้ แต่สำคัญมากเลยขอพูดอีกครั้งครับ อุณหภูมิของอาหารเย็นควรอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียส มาตรฐานคือเข้าปากแล้วรู้สึกอุ่นไม่ร้อนลวกปาก อาหารที่ร้อนเกินไปจะทำร้ายเยื่อบุ ส่วนอาหารที่เย็นเกินไป เช่นยำต่างๆ หรือเครื่องดื่มเย็นๆที่เอาออกมาจากตู้เย็น ก็จะเหมือนก้อนน้ำแข็งที่ทำร้ายพลังหยางของม้ามและกระเพาะอาหารของเราโดยตรงเช่นกัน กฎทองข้อที่สอง กินแค่อิ่มเจ็ดส่วน นี่เป็นเรื่องที่พูดกันมานาน แต่ก็เป็นความจริงเสมอ อาหารเย็นห้ามกินจนจุกเด็ดขาดอิ่มเจ็ดส่วน คือความรู้สึกแบบไหน คือรู้สึกว่าในกระเพาะอาหารเต็มแล้ว แต่ยังไม่แน่นเกินไป ยังอยากกินอีกสัก สองสาม คำ แต่ถ้าเอาอาหารออกไปก็จะไม่รู้สึกหิว เมื่อถึงจุดนี้ก็ควรวางตะเกียบได้แล้วครับ ปริมาณอาหารเย็นที่รับประทานควรควบคุมให้อยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแคลอรี่รวมทั้งวัน การกินอิ่มเกินไปจะเพิ่มภาระให้ม้ามและกระเพาะอาหารอย่างมากในตอนกลางคืน และส่งผลกระทบต่อการเก็บรวบรวมพลังหยาง กฎทองข้อที่ สาม เวลากินต้องสม่ำเสมอ เวลาที่ดีที่สุดสำหรับอาหารเย็นคือระหว่าง หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ ถึง หนึ่งแปดสามศูนย์ นา อย่างช้าที่สุดไม่ควรเกิน หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ นา และต้องแน่ใจว่าเวลากินอาหารเย็นของคุณห่างจากเวลานอนอย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมง ตอนกินข้าวต้องเคี้ยวช้าๆ ละเอียดควบคุมเวลาในการกินให้อยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที หลังกินข้าวเสร็จอย่าเพิ่งนั่งหรือนอนทันที สามารถยืนสักพักหรือเดินช้าๆ ในบ้าน สิบ ถึง สิบห้า นาทีเพื่อช่วยย่อย แต่อย่าออกกำลังกายหนักกฎทองข้อที่ สี่ จับคู่วัตถุดิบอย่างชาญฉลาด นี่อาจกล่าวได้ว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ อาหารเย็นเพื่อสุขภาพที่สมบูรณ์แบบควรจะจับคู่อย่างไร ผมมีสูตรสำเร็จรูปให้ทุกท่านครับ อาหารหลักบำรุงกระเพาะ บวกโปรตีนย่อยง่าย บวกผักที่มีฤทธิ์เป็นกลาง ประเภทอาหารหลัก เลือกธัญพืชที่อ่อนโยนและบำรุงกระเพาะอาหาร ประมาณ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อย ห้าสิบ กรัม แนะนำคือโจ๊กข้าวฟ่าง หรือโจ๊กมันเทศจีน ข้าวฟ่างและมันเทศจีนล้วนเป็นของดีที่ช่วยบำรุง หรือจะเลือกเป็นข้าวธัญพืชถ้วยเล็กๆก็ได้ ประเภทโปรตีน เลือกโปรตีนที่ย่อยง่ายและอ่อนโยนประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า กรัม เช่นปลานึ่ง เต้าหู้อ่อน เต้าหู้ไข่กุ้งไข่ตุ๋นเป็นต้น หลีกเลี่ยงวิธีการปรุงแบบผัดพริกเผาทอด หรือรสจัดประเภทผัก เลือกผักที่มีรสชาติและฤทธิ์เป็นกลาง ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กรัม เช่น ปวยเล้ง ฟักเขียว ผักกาดขาว บรอกโคลี แครอทเป็นต้น วิธีการปรุงอาหารควรเน้นที่การผัดเบาๆต้ม หรือทำเป็นแกงจืด จำไว้ว่าหลักการปรุงอาหารเย็นคือจืด น้ำมันน้อย เกลือน้อย น้ำตาลน้อย เพื่อให้ม้าม และกระเพาะอาหารของเราทำงานมื้อสุดท้ายได้ อย่างสบายใจไร้ภาระเอาล่ะครับเพื่อนๆ เนื้อหาเกี่ยวกับอาหารเย็นในวันนี้ก็แบ่งปันกันครบถ้วนแล้ว ข้อมูลอาจจะเยอะหน่อย สุดท้ายนี้ผมจะสรุปประเด็นสำคัญของวันนี้อีกครั้ง เพื่อให้ทุกท่านจำได้ง่ายขึ้นนะครับ หนึ่ง เรารู้แล้วว่าอาหารเย็นสำคัญ เพราะมันเกี่ยวข้องโดยตรงกับการที่พลังหยางในร่างกายของเราจะสามารถเก็บรวบรวม และพักผ่อนในตอนกลางคืนได้อย่างราบรื่นหรือไม่ อาหารเย็นที่ผิดพลาดจะบังคับให้ม้าม และกระเพาะอาหารทำงานล่วงเวลา รบกวนจิตใจ ขโมยการนอนหลับและสุขภาพของเราไป สอง เราต้องจำนักกล้ามื้อเย็น ห้า อย่างให้ขึ้นใจและพยายามหลีกเลี่ยงในชีวิตประจำวันให้ได้ ได้แก่อาหารที่ร้อนจัดเกินไป ซึ่งจะลวกทางเดินอาหารของเรา ข้าวราดน้ำซุปที่จะเพิ่มพลังการย่อยของม้ามและกระเพาะอาหาร แตงโม และ ผลไม้ฤทธิ์เย็นอื่นๆ ที่จะทำร้ายพลังหยางของม้าม และกระเพาะอาหารและสร้างความเย็นความชื้น เนื้อไก่ที่มีฤทธิ์อุ่นร้อน รบกวนจิตใจง่าย ทำให้นอนไม่หลับ และผลิตภัณฑ์จากขิงที่จะกระตุ้นพลังหยาง ซึ่งขัดกับกฎเกณฑ์ที่พลังหยางควรจะถูกเก็บรวบรวมในตอนกลางคืน สาม เราได้เรียนรู้กฎทองสี่ข้อสำหรับอาหารเย็นที่ดีที่สุด อุณหภูมิพอเหมาะไม่ร้อนไม่เย็นประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียสดีที่สุด หลักการอิ่มเจ็ดส่วนรู้สึกไม่หิวก็หยุดกิน เวลากินสม่ำเสมอ กินให้เสร็จก่อน หนึ่ง ทุ่มเคี้ยวช้าๆละเอียดเอียดและจับคู่วัตถุดิบอย่างชาญฉลาดตามสูตรอาหารหลักบำรุงกระเพาะบวกโปรตีนย่อยง่ายบวกผักที่มีฤทธิ์เป็นกลางเพื่อนๆครับการบำรุงม้ามและกระเพาะอาหารการบำรุงพลังอย่างไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ในวันสองวันแต่มันซ่อนอยู่อาหารสามมื้อในทุกๆวันของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารเย็นซึ่งเป็นมื้อที่สำคัญอย่างยิ่งเริ่มตั้งแต่คืนนี้เลยให้เราลงมือทำกันเถอะนะครับบอกลาพฤติกรรมการกินที่กำลังทำร้ายสุขภาพของเราใช้มื้อเย็นที่อุ่นปริมาณพอเหมาะและรสชาติ อ่อนโยนมาดูแลม้ามและกระเพาะอาหารของเราที่ทำงานหนักมาทั้งวันเพื่อชาร์จพลังงานให้ร่างกายของเราและวางรากฐานที่มั่นคงที่สุดสำหรับการตื่นนอนอย่างสดชื่นในวันถัดไปหวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับหากคุณคิดว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้กับคนที่คุณรักรอบตัวคุณนะครับการเตือนด้วยความหวังดีเพียงครั้งเดียวอาจเปลี่ยนแปลงสุขภาพของคนคนหนึ่งได้เลยและยินดีต้อนรับทุกท่านร่วมแสดงความคิดเห็นแบ่งปันเมนูอาหารเย็นหรือเคล็ดลับการดูแลสุขภาพของคุณเรามาเรียนรู้และก้าวหน้าไปด้วยกันนะครับแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ